กราบสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถเกี่ยวเสี่ยต่อครับ มาเบิ่งสเปค ปากเท่าไหร่นี่เสี่ย 3 เมตรบ่นี่
3 เมตร 3 เมตร
ปาก 3 เมตร ตัวเดินดิ
12 12 เกาหลี
12 เกาหลี 12 เกาหลี
ลูกโลก
ลูกโลก เครื่องเด
เจไฟ
เครื่องเจไฟ ปั๊มเด ปั๊มเด ไดกิน 23
แม่น ไดกินใหม่
ไดกินใหม่ ตู้จักฟุตนี่ 5 ฟุตบ่นี่
ตู้ 5 ฟุต
ตู้ 5 ฟุต
แม่น
รถเกี่ยวออกมาปีที่แล้วเด้เนาะ
แม่น ปีนี้แหละ ปีนี้ ปีที่แล้ว
เกี่ยวข้าวปีที่แล้ว
นะ ปี
จักไร่ปีที่แล้ว เอาเว้าแบบ เอาคุยจักหน่อย เว้าแบบคุยจักหน่อย ปีที่แล้ว
1,200
1,200 1,200 ไร่
บ่คุยกับ 1,100
บ่คุยกับ 1,100
แต่ว่าบ่ได้เงินกัน
หลายไร่อยู่ นี่แหละ
ประมาณ 200 ไร่
ประมาณ 200 ไร่พี่น้องเอ้ย หัวไร่หายบ่พอ อันบ่ได้ค่าเกี่ยวอีก เกี่ยวฟรีประมาณ 200 ไร่ ประมาณนี้พี่น้อง แนะนำบ่ มีคนอยากได้ ถ้าใครอยากได้ ดีบ่
ก็ใช้ดีเลยครับ
ก็ดีอยู่แม่นบ่
แม่น
ของหยังก็นี่
อยู่ที่เฮาดูแลบำรุง อยู่ที่เฮาขับนำล่ะ มัน
ท่อปล่อยเข้าจักนิ้วนี่
บ่แน่ใจ
8 นิ้ว ประมาณ 8 หรือ 6
บ่แน่ใจ บ่ค่อย
ของหยังนี่ นี่ จอ
จอเจริญ นครสวรรค์
นครสวรรค์
บรรพต บรรพต
เท่าไหร่นี่ รถนี่ ราคาเท่าไหร่นี่
ประมาณคันสดก็ 2 ล้าน 1
คันรถสด 2 ล้าน 1
แม่น 215
215 อันนี้
แล้วแต่เฮาสั่งนำ
แล้วแต่เฮาสั่งสเปค
แม่น แล้วแต่เฮา
อันนี้
สเปคที่เฮาสั่ง
อันนี้เฮาสั่งสเปคไหนมานี่
อันนี้เฮาสั่งสเปคธรรมดา ตู้แอร์ก็มีเด้ คันสั่งตู้แอร์
ตู้แอร์เท่าไหร่ ตู้แอร์
2 ล้าน 2 ล้าน 4 หรือ 2 ล้าน 3 นี่บ่แน่ใจ
นาปังปีนี้ได้เท่าไหร่เหรอ จักไร่เหรอ
บ่มีเฉลี่ย เฮาก็ไปเรื่อย
พอ 200 ไร่ยัง
ๆ โอ้ บ่ทันฮอด
ไว้ฮอด
ประมาณ 60 นี่แหละ
ประมาณ 60 เก็บไปเรื่อยพี่น้อง
รถมันหลาย รถพื้นที่ก็หลาย
ประมาณจักคันรถพื้นที่ มีเกือบทุกบ้านเนาะ
มีเกือบทุกบ้าน
รถพื้นที่ก็หลายพี่น้องเอ้ย
จังบ้านข้างๆก็มี
สี่คัน สี่คันเดียว
ตามสภาพไปเรื่อย มื้อนี้ก็มีเกี่ยวคันนี้ นำไปเบิ่ง
อยู่ไหน เกี่ยวอยู่
คลองน้ำบ้านผู้ดิ่งเฮานี่
ติดกับคลองน้ำเลยติ
ตรงข้ามตะวัด
ตรงข้ามกันนั่นน่ะ
แม่น
นี่ครับกับเครื่องเกียร์ไฟ ปั๊มได้กิน22 23
23
ตัวเดือน200
บ่
120
2
ฮะ
12
12
จะเดิน12
จอเจริญการช่าง นครสวรรค์ สนใจก็ติดต่ออูเขาเลยนะครับ สเปคผ่านบ่เฮ้ยเกี่ยวเขาหน้าปี
ผ่าน
ผ่าน
คือว่าคล่องเบิดทุกอย่าง
ของประตูยางบ่มีจุกจิกตัว
บ่
รถใหม่พี่น้องเอ้ย บ่มีจุกบ่ค่อยได้ซ่อม
บ่แต่ว่าเราก็แต่งนำล่ะแต่งขับเรานำให้มันเข้ามือ รถอยู่ที่คนน่ะ
ปรับเอา
แม่น คน ขับต้องเข้าใจรถ ยามเช้าสิไปธุระเดี๋ยวนี้
สิไปไหน
เกี่ยวให้เขายามบ่าย
ตอนบ่ายคือบ่เกี่ยวตอนเช้าบ่เคยไปธุระตอนบ่ายวะ
บ่ได้พาเขาพาผู้เฒ่าไปประชุม
อ๋อ เสี่ยต่อคูเมืองบุรีรัมย์นะครับ โสดบ่นี่ ฮะ
หมดแล้วเนาะ
โสด
โสด
บ่มีเมียเด้อพี่น้องเด้อ สนใจติดต่อได้ ผู้ชายหุ่นหมีสีหีบ่เป็นโอ้สีเป็นอยู่ <laughs> เลียดทั้งคันบ่นี่ ได้เลียดทั้งคันบ่
บ่โครงเหล็ก
อ๋อโครงเป็นเหล็ก
โครงเหล็กแต่ว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆเป็นเหล็ก
เลียดหมดตู้เตอร์
เหล็กด้าน
เป็นเหลียดด้านหมด
พวกอุปกรณ์เสริมเป็นเหล็ก แต่ว่าพวกโครงสร้างใหญ่ๆนี่เป็นเหล็ก
ปากนี่ก็เป็น
ปากเหล็ก
ปากเหลียดทั้งหมดเนาะ
แม่นปากคอเหล็ก
ก็มีเหล็กตรงนี้
บ่นี่เหล็ก
อันนี้เหลียดบ่นี่
แม่น
โอ้เป็นเหลียดทั้งหมด
เหล็กแต่ว่า ทาสี
อ๋อเหลียดทาสี
ช่วงจุดปากเป็นเหล็ก
ชุด
ปากคอเหล็ก
ปากคอเหลียดหมด มีแต่คานตู้เป็นเหล็กพี่น้อง
โครงเป็นเหล็ก
เป็นโค้งนี่จะเป็นเหล็กหมด อู้ สูงพี่น้องใหญ่อยู่
สปอก7 29ล้อนำ20มันก็สิสูงแน่
โซ่จะขอนี่
48
โซ่48ข้อ นี่ครับ จอเจริญ การช่าง นครสวรรค์ ปี 2023
2024ออกเลยเด้
2024ออกแล้ว
อยู่โกสุม
ร้อยเอ็ดอ่ะ
มหาสารคาม
อ๋อ มหาสารคาม
คนสั่งเรื่อยๆเลย งานสเปคมันก็ผ่านนะ
ผ่านเลยบ่ บ่มีติดตู้
บ่
ตู้บ่มีติด
ว่าแต่เข้าคอได้
ว่าแต่เข้าคอได้ออกดากหมด แม่น บ่มีติดตู้ แม่น จังซี่ก็บ่เมื่อยอะพี่น้อง
สนใจ
อุ้มเท่าไหร่ อุ้มจักตัน
ก็ 2 ตัน 5 นะ แต่ว่าอัดได้ก็ 2.7 2.8
ถ้าอัดเต็มๆ 2.7 2.8
อยู่ที่เฮาอัดได้ อัดหลายมันก็
อยู่ที่
หนักรถเฮา
เป็นไดเปลืองน้ำมันบ่
ถามว่าเปลืองบ่ มันก็เปลืองแน่นาปีนะ
นาปี
ก็เปลืองแน่ แต่ว่าเกี่ยวนาปังมันก็บ่ค่อยได้เร่ง บ่ค่อยเปลือง
รอบเครื่องเท่าไหร่ เวลาใส่
ก็แล้วแต่ไอ้
หน้างาน
รอบมัน ลางเทื่อรอบมันบ่ส่ำกัน แต่อันนี้ก็สิอยู่หว่าง 2,100 2,200 นี่ล่ะ
2,100 2,200
เกี่ยวนะ
เกี่ยวข้าวนาปี
นาปัง
นาปัง
แต่ว่านาปีก็อยู่หว่าง 2,400 2,500 ประมาณนี้
นะ เกี่ยวยากจักหน่อยเนาะ ข้าวนาปีเนาะ
เกี่ยวยาก แต่ว่ามันก็ถือว่าผ่านนะ มัน
บ่มีจุกจิก
แม่น
บ่มีติดตู้ติดคอ ปากคอบ่มีติด
เข้าได้คือออกได้
ได้กี่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ่นี่ นาปีนี่ ได้กี่ได้แต่งปากบ่
บำรุงรักษาข้างในล่ะ พวกเกลียว พวกหนาม รู้สึกว่าสิเบิดแล้ว
สิหมดแล้ว
แต่เบิ่งสายพาน คันตัวไหนกินลึกแล้วก็ต้องเปลี่ยน ธรรมดาแหละ แต่ทุกรอบ
ปีหนึ่งเนาะ ต้องเช็คนะติ
ธรรมดาทุกคันแหละ
ข้าวนาปังนี่เหลืออีกหลายบ่นี่ กะว่า
เหลือหว่าง 50
50
ก็สิได้ 100 อยู่แล้ววะ คิดว่านะ
พอได้ใช้อยู่
พอได้ค่าน้ำมัน
พอได้ใช้
ไปหาเด็ก
พอได้ไปหาเด็ก บ่ ซื้อกินเอา
บ่ล่ะ
<laughs> นี่เด้อครับ เสี่ยต่อ คูเมืองบุรีรัมย์ รถเกี่ยว จ.เจริญการช่าง นิว 2023 นี่ครับ โสดเด้อครับ โสด บ่ทันมีเมีย สนใจเฟซบุ๊ก ติดต่อเฟซบุ๊กอิหยัง ต่อสถาพรบ่
แม่น
สนใจติดต่อต่อสถาพรเลยครับ ผู้เสี่ยผู้สาว โซ่จักเมตรนี่ โซ่นี่ จักเซนนี่ โซ่นี่ 80
80
โซ่ 80
ปลายต่อ
ต่อปลายแม่นบ่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้มีงานเกี่ยวต่อรอบบ่าย ได้ไปถ่ายเบิ่ง ข้าวนาปัง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้เบิ่งอีกพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ